ครับตอนนี้ขบวนประชาธิปไตยก็อยู่ที่ ถนนเพชรบุรี หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็นัดกัน ครับ เป้าหมาย จุดหมายปลายทางก็คือ ศาล รัชดานะครับก็ขอเชิญพี่น้อง ที่ไปร่วมชะตากรรมในกรุงเทพออกไปดูกันครับพี่น้องครับถ้าพลังมวลชนมีน้อยก็อย่าหวังเลยว่าเผด็จการมันจะยอมนะครับ พี่น้องครับ เผด็จการเขามีความพร้อม ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแต่อย่างหนึ่งที่เขาไม่มี คือพลังมวลชนปวงชนชาวไทย จะเป็นเครื่องชี้วัด ว่า เผด็จการจะอยู่หรือฝ่ายประชาธิปไตยจะไปหรือเผด็จการจะไปฝ่ายประชาธิปไตยจะอยู่ เรามีสิ่งเดียวสันติอหิงสาปราศจากอาวุธและปวงชนชาวไทยเท่านั้นที่จะชนะ เผด็จการไปได้นะครับพี่น้องครับ ก็ทำความเข้าใจกันนะครับตอนนี้เขาพยายาม แบ่งแยกพวกเราเช่นว่า เดินแค่ก้าวเดียวเดินแค่สองก้าวเดินแค่สามก้าวเดินเก้าก้าวอะไรก็ว่ากันไปนะครับ จะเดินกี่ก้าวก็แล้วแต่ก็ขอให้ออกมาเดินร่วมกันนะครับพี่น้องครับ ครับ ตอนนี้ก็มีพระภิกษุ ออกมาร่วมด้วยนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ พี่น้องครับขอพูดถึงเรื่อง สถาบันศาสนาด้วยนะครับตอนนี้ก็ถูกบ่อนทำลาย ทั้งบุคคลภายในบุคคลภายนอกนะครับบุคคลภายนอกก็เยอะแยะนะครับเพราะฉะนั้น พุทธบริษัทนะครับ ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาแม่ชีนะครับก็ต้องช่วยกันออกมานะครับปกป้องศาสนาของเราร่วมกับขบวนการฝ่ายประชาธิปไตยด้วยนะครับอย่านิ่งดูดายคำว่าอุเบกขาไม่ใช่นั่ง เฉยนะครับจะต้อง วางเฉยในสิ่งที่ควรวางคือไม่โลภไม่โกรธไม่หลงแต่ถ้าเรา รู้หูตาแจ้งสว่างนะครับก็ออกมาช่วยกัน พี่น้องครับ ไม่ต้องกลัวอำนาจเผด็จการ เพราะว่า เผด็จการ เราจะไปสู้กับเผด็จการด้วยอาวุธไม่ได้เราจะต้องใช้ อหิงสา สันติปราศจากอาวุธข้อสำคัญคือ ปวงชนชาวไทยนะครับต้องใช้คำว่าปวงชนชาวไทย ปวงชนชาวไทย ส่วนว่า ปวงชนชาวไทยจะมาลักษณะใดแบบใดก็คือนี่แหละครับคือ กลุ่มก้อนกลุ่มกลุ่มนั้นกลุ่มนี้กลุ่มรีเดียมกลุ่มแอคเดมกลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุมกลุ่ม พรรคก้าวร่วง ทุกๆกลุ่มที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับและพวกเรายัง ถูกขังโดยมิได้ประกันอีกมากมายครับหลายประเด็นนะครับต้องออกมาช่วยกันท่านที่ พอจะมีกินมีอยู่ก็ดูดูแลกันเอานะครับว่าจะช่วยกันได้แบบไหนอย่างไรนะครับ ครับ พี่น้องครับ เลิกเสียทีกกอก ลุงพลป้าแตนนะครับตอนนี้ก็สร้างสถานการณ์ในกลุ่มสื่อมวลชนอีกนะแม่ชีอรหันต์นะครับ ศาสดาใหม่นะครับเขาพยายามแบ่งเบียนแบ่ง แบ่งเบนความสนใจของพวกเราของฝ่ายประชาธิปไตยไปทางอื่นนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับก็ พยายามปิดหูปิดตาพี่น้องประชาชน นะครับผมมิใช่เป็นนักปราศัย อาชีพนะครับแต่ มีความ <coughs> เป็นห่วงเป็นใยพี่น้อง ผู้รักประชาธิปไตย นะครับสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งอยากจะฝากนะครับก็คือช่วยกันออกมาเป็นหูเป็นตานะครับดูแลช่วยกันพวกมือที่สามมือที่มองไม่เห็นนะครับก็สถานการณ์พี่น้องครับ หนึ่ง สิ่งที่เราจะต้องอ ดูก็คือประเทศเพื่อนบ้านของเรา เขาไม่ยอม เขาไม่ยอมให้เผด็จการ เอ่อ เข้ามากดขี่ข่มเหงนะครับก็ขอฝากไว้เอาแค่นี้ก่อนครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากครับ
บอกว่าให้เลี้ยวกลับไปทางแยกราช